มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
ไปชนเลยดีน้อง ไปสินเลยเลยเลย Let's have fun, come on. Hey, that's a little one. ไปพี่อุ้มลูกกันใหญ่ Let's go, come on. เอ็ดดูดีปัด
ต่อ
อย่าประมาทน้อง
ช้าๆไม่อยาก ปล่อยฝันให้มัน
Play safe, play safe. ไปหยุดประหยัดไป
หลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝืน
เดชา ตื่นเต้นเปล่า ไปน้องไปไป มั่นใจ
ต้องก้าวไป ตลอดชีวิต
เฮ้ยพวกเราบอลเล่น 90 นาทีนะ ไม่ใช่เล่นแค่ 10 นาที อย่าประมาท เล่นให้มีวินัย อย่าเล่นลูกอันตราย วันนี้เราจะเอา 3 แต้ม ฝากให้กับกองเชียร์ของเราทุกคนนะครับ จะไม่มีใครมาชนะเราในสนามที่สุพรรณอีกแล้ว No one's gonna walk over us this field again ever. วันนี้เราเอา 3 แต้มกลับบ้าน
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คง ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
เล่นเกมหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับเกมวันนี้
ก็สนุกครับแต่เราไม่ได้3แต้มเราเล่นดีแต่เขา มีโอกาสให้2ครั้งเขาสามารถทำให้เป็นประตูได้
ครับผม
ถือว่าวันนี้เราโชคไม่ดี
ครับผม
แล้ววันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างไหมคะ
ก็อยากให้เป็นกำลังใจต่อไปถึงจะแพ้ถึงวันนี้จะแพ้แต่เราถ้าเกิดเราได้รับกำลังใจที่ดีจากแฟนบอลเราคงจะน่าจะกลับมาชนะได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มากครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้รักษาประตูคนเก่งของเราค่ะ
ครับโบสินครับเป็นไงฮะรูปแบบเกมนี้ ไม่พอใจ
มันก็ มันฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ มันต้องโชคและดวงด้วยจริงๆครับพี่วันนี้
ผมว่าเราบุกตลอดเลยเนอะแต่ว่าเราทำเขาไม่ได้จริงๆครับผม
ครับ ก็เห็นกันอยู่แล้วว่า ที่เราต้องแก้ไขตรงไหนทีมเราครับ เราทำเขาไม่ได้จริงๆ
แล้ว ครับมีอะไรฝากถึงแฟนบอลหน่อยไหมครับ
ก็อยากขอให้เป็นกำลังใจพวกสุพรรณ FC ต่อไปครับ ผมก็ จะทำเต็มที่ครับ ต้องลืมฝันร้ายวันนี้ไปแล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตา
เป็นคำพูดของชายหนุ่มคนนี้เราต้องลืมฝันร้ายนี้ไปนะฮะแล้วเดินหน้าต่อไปนะฮะสำหรับแมตช์หน้าขอให้แฟนบอลมาช่วยเชียร์สุพรรณบุรี FC กันเยอะนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์หลังชันวิทย์นะครับรูปเกมเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ครับ
จริงๆเกมก็เราดีกว่าทั้งสองครึ่งเนี่ยจังหวะสกอร์เนี่ยเรามีโอกาสเยอะนะฮะแล้วก็น่าได้ประตูหลายหลายโอกาสหลายจังหวะเลย แต่วันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งผู้รักษาประตูเขาเซฟได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็ลูกโต้กลับกองหลังเรายังเสียลูกง่ายๆ2ลูกนะครับนี่คือจังหวะฟุตบอล เราต้องการ3แต้มเราเปิดหน้าแรกเลย เขาสวนกันมาทีมันอย่างเงี้ยฮะฟุตบอลอย่างเงี้ยบางทีเราเปิดเกมลุกไปเอาใจแฟนบอลฮะมันก็สนุกฮะแล้วก็ผมก็เชื่อแฟนบอลก็คงเห็นว่าเราก็เล่นเกมได้ค่อนข้างจะดี แต่มันยังหาจังหวะ จบสกอร์ไม่ได้มันก็ต้องหาต้องฝึกอีกต้องเน้นการทำเข้าทำเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับผมตรงนี้นะฮะ
นะครับ
ค่ะแล้ววันนี้โค้ชหลังมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างไหมคะที่มาเชียร์กันในวันนี้
ก็เห็นแล้วปลื้มใจแทนนะฮะเป็นหมื่นคนนะครับแล้วก็อยากเห็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ครับผม
ฟุตบอลเนี่ยถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริงเนี่ยจะแพ้ชนะเสมอไม่เกี่ยวเลยเรามีนะเราก็คือผู้เล่นคนที่12ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสียงกระตุ้นนี่คือพลังที่มันมหาศาลเลยเพราะนั้นนักฟุตบอลทุกคนวันนี้ก็ลงไปทำหน้าที่ตัวเองได้ดีเพียงแต่ขาดความเด็ดขาดนั่นเองก็ต้องพัฒนากันต่อต้องปรับปรุงกันต่อครับ
ค่ะสำหรับแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีนะคะยังไงก็เราจะต้องสู้ต่อไปนะคะเพื่อทีมของเรานะคะ
ถ้าคุณเป็นคนสุพรรณเลือดสุพรรณนะครับมาให้กำลังใจทีมสุพรรณบุรี FC นะครับขอบคุณโค้ชหลังมากครับ
ขอบคุณค่
ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับคุณท็อปนะฮะอยากจะสัมภาษณ์คุณท็อปหลังเกมครับเป็นไงครับ
ก็อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ คำถามอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นบทพิสูจน์ของทั้งทีมนะครับและทั้งกองเชียร์ของเราว่า เราจะเป็นอย่างที่เราเคยคุยกันหรือเปล่า
ครับ
นะครับมีปัญหาเราต้องฝ่ากันไปมีปัญหาเราต้องช่วยกันแก้นะครับวันนี้จะต้องมาถึงของทุกทีมเพียงแต่ว่าจะมาตอนไหนเท่านั้นเองบางทีมนะครับเป็นตั้งแต่ต้นฤดูกาล
ครับ
ของเราเราเริ่มต้นมาดีนะครับแต่ว่าไม่มีทีมไหนที่สามารถที่จะรักษาเพดานบินได้จนจบฤดูกาล
ครับผม
นะครับมันจะต้องมีขึ้นมันจะต้องมีลงวันนี้เป็นวันที่เราเรียกได้ว่าเล่นกันเครียดพอสมควรนะครับผลงานไม่ดีเท่าที่คิด ประเด็นอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะต้อง ยึดแล้วก็ฟื้นคืนสภาพเรากลับมาให้ได้เร็วที่สุดฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ต้องฝากกองเชียร์เราไว้ทุกคนคืนนี้เดี๋ยวคงมี ติชมกันค่อนข้างจะเต็มเว็บแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเป็นโอกาสที่จะต้องให้กำลังใจนักเตะของเราทุกๆคนนะครับบางคนอาจจะไม่ถูกใจบ้างแต่ว่า ฟุตบอลครับมีแพ้มีชนะเราเคยชนะนาทีสุดท้ายก็มีฉะนั้นวันนี้เราก็มาแพ้นาทีสุดท้าย
ครับผม
นะครับคงต้องจับตาดูกันว่าเกมหน้ากับแบงค็อกยูไนเต็ดเราจะเป็นอย่างไร
ครับผม
ก็ต้องฝากกองเชียร์เราทุกๆคนไว้ด้วยคอยให้กำลังใจนักเตะของเราทุกๆคนทั้ง ในสนามทั้งนอกสนามแล้วก็ทั้งในโลกออนไลน์ด้วยครับผม
ค่ะแล้ววันนี้ค่ะคุณท็อปอยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีที่มาชมกันเต็มสนามวันนี้บ้างคะ
ต้องขอบคุณนะครับแฟนบอลทุกๆคนแล้วก็ต้องขอโทษด้วยวันนี้ไม่สามารถคว้าแต้มมาได้นะครับต้องมาปราชัยต่อหน้าแฟนบอลเป็นครั้งที่2ในสนามของเราแต่ว่าถ้าหากแฟนบอลนะครับยังสู้กันต่อไปทีมงานของเราเราก็สู้ต่อไปแน่นอน
ค่ะ
นี่แหละครับ
วันนี้นะคะคุณท็อปก็ได้พูดแล้วนะคะ ว่าเราต้องสู้ต่อไปนะคะยังไงก็เพื่อสุพรรณบุรี FC ของเรานะคะยังไงก็ต้องสู้สู้สู้แล้วก็สู้ค่ะ
ครับถ้าคุณเป็นคนสุพรรณนะฮะให้กำลังใจคุณท็อปให้กำลังใจสุพรรณบุรี FC มาร่วมเชียร์นะฮะมาเป็นกำลังใจให้ทีมสุพรรณบุรีกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับคุณท็อปครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่กุ้งฮะดูจากสีหน้าก็รู้ครับเป็นไงเกมรูปแบบวันนี้ เป็นอย่างที่หวังไว้ไหม
ถ้าหวังเอาไว้เนี่ยนะครับ แล้วจะต้องผิดหวังอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมคงไม่กล้าหวังหรอกครับ
เนาะ
ความรู้สึกมันเจ็บปวด
ใช่มันจี๊ด
มันจี๊ดเสมอก็เจ็บปวดแล้ว นี่แพ้
ช้ำอ่ะไปช้ำรูปนี้กับพี่ตูนหรือเปล่าฮะ
ช้ำมาแล้วครับถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวจะลงเฟซบุ๊กให้ดูเลยพี่ตูนนี่ซบตรงนี้เลย
เอาถ่ายกับพี่ตูนไปแล้ว อ๋อเหรอซบ
เศร้ามาก
ขอดมหน่อย ได้ใจอ่ะได้ใจอ่ะ
จะดมไหมคะ
ไอ้
ดมใกล้ๆพี่ก็ได้อันน่ะ
ตลอดตลอดตลอด
ครับก็วันนี้ก็แพ้แต่ก็ อย่างว่าครับเพราะว่าคนเรามันก็ต้องมีพลาดมีพลั้งกันบ้างบางคนเรามันขึ้นที่สูงมามากแล้วอ่ะใช่ไหมบางทีคนเรายิ่งสูงยิ่งหนาวเพราะบางครั้งเนี่ย
ครับผม
มันเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกรงผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเกรง
ครับ
สังเกตว่าเราจะเกรงทุกๆครั้งที่เตะในบ้าน
ใช่ครับ
เนื่องจากแฟนบอลเรามีจำนวนมากแล้วก็มี
เราเสพติดกับชัยชนะมาตลอดนะครับผม
ใช่ ความคาดหวังก็สูงประมาณอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะว่าตอนนี้ผมขอซื้อปี๊บไว้10
ครับใช่ครับ
ใบนะครับ
ปาร์ตไม่ต้องหรอกครับแมตช์หน้านะฮะรับรองฮะเต็มที่แน่นอนเนาะ
โอเคถือว่า เราก็พยายามทำเต็มที่แล้วครับอาจจะโชคไม่ช่วยดวงไม่ดีหรืออะไรอย่างไงนะครับอันนี้ก็โทษเรื่องโทษราวกันไป
ครับ ครับผม
นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณกุ้งอยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างคะที่มา เชียร์กันเต็มสนามขนาดนี้
วันนี้เนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับสำหรับแมตช์นี้ถือว่ายังไงเนี่ยยอดผู้ชมของเราก็เยอะอยู่ดีแล้วก็เป็นที่ภูมิใจที่สุดครับว่ายังไงแฟนบอลของเราไม่เคยทิ้งทีมของเราครับ
ครับผม
ขอบคุณแฟนบอลทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ยังอยู่เคียงข้างกันเสมอ แล้วก็ตัวพี่ตูนเนี่ยฝากบอกว่าเดี๋ยวจะมาเชียร์ทุกแมตช์
โอ้โหเยี่ยมเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วติดงานติดถ่ายโฆษณาใน แมตช์ถัดมาก็บอกว่าลางานโฆษณาเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
นะครับใช่ครับ
โอ้โหโดดงานมาเลย
ใช่ครับแล้วก็เลื่อนไปถ่ายวันอื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่
ครับผม
29 ที่เราจะเจอกับเมืองทองอะครับ
ครับ
จะตรงกับจะใกล้ๆกับวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของพี่ตูนนี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะ happy birthday กันยังไงใช่พวกเรา
กลางสนามได้ไหมกลางสนามได้ไหม นะขอกลางสนาม
ช่วยกันออกความคิดเห็นหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้พี่ตูนจะเกิดวันที่ 30 นะครับ 30 พฤษภานี้
เดี๋ยวผมจัดให้เลยร้องเพลงนำกันเลย
ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวพอจบเกมหรืออะไรกันก็เดี๋ยวเรามาคิดกัน
ได้กลางสนามเลย
มาช่วยกันคิดครับว่าเราจะทำให้อะไรให้พี่ตูนดีแต่วันนี้สงสารพี่ตูนมากเลยคอตกเนี่ย
<laughs> เห็นพ่อพี่ตูนทุบกระจกด้วยอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นความรู้สึกคนมันรักอ่ะคนมันรักทีมอ่ะ
เนาะ ครับผม
ใช่ไหมฮะทีมดีเราก็ดีใจ
ใช่
พอทีมเราวันนี้โอเคมันไม่ happy แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เชื่อว่าโอกาสหน้าโอ้ยังมีตั้งหลายเกม
ใช่เลยใช่เลย
นะครับยังไงสู้ครับแต่ขอบคุณแฟนบอล
ครับผม
มากๆครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ ยังไงก็อย่างที่คุณกุ้งบอกนะคะว่าเลือดสุพรรณเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
แมตช์หน้าเรายังมีอีกหนึ่งแมตช์นะคะ ที่เราจะเจอกับเมืองทองค่ะ เราก็จะสู้กันเต็มที่นะคะ
ครับผม ครับแต่ก่อนที่เจอเมืองทองเราเจอ
ครับ
TOT นะครับแล้วเจอเมืองทองฉะนั้นฝากแฟนบอลทุกคนนะฮะมาเชียร์กันเยอะๆนะฮะมาให้กำลังใจนักฟุตบอลเราเพราะนักฟุตบอลต้องการกำลังใจจากพวกคุณมากๆ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ ช่วยให้กำลังใจเขาเขาจะได้มีกำลังใจในการต่อสู้เกมต่อไปครับ
ใช่
ครับผม
ขอบคุณพี่กุ้งครับ
แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับนักฟุตบอลที่ทุ่มเทวันนี้ถือสตาร์ทมา2คู่เลยได้ใช้2คู่เลยใช่ไหมฮะ
ได้แค่คู่เดียวครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมเดชาสาชงครับ
ครับทุ่มเทมากวันนี้เห็นทุกสไลด์ทุกจังหวะเต็มที่เลย
มันก็ต้องเอาครับก็
ครับผม
ได้สวมเสื้อ ไม่ว่าทีมไหนครับก็ถ้าได้ลงก็เต็มที่ครับ
ครับผมแล้วลูกเกมวันนี้เป็นยังไงครับ
ดีกว่าเยอะ <laughs> แต่ทำไม่ได้ครับ
มันจังหวะเนอะจังหวะอย่างที่ว่า
จังหวะ เขาเรียกว่าจังหวะฟุตบอลก็จริงครับแต่ เราต้อง ถ้าถามเอาผมแบบว่า จะเอาแบบด้านๆแล้วคือต้องพัฒนาการเขาทำต้องพัฒนาลูกยิงให้ดีดีกว่านี้
ก็คือว่าการจบสกอร์ต้องให้ดีกว่านี้หน่อยนึงครับผม
ใช่ใช่ใช่
แล้ววันนี้เดชาอยากจะฝากถึงอะไรกับแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างคะ
วันนี้ก็
อันดับแรกเลยขอโทษต้องขอโทษที่แมตช์นี้ทำให้ผิดหวัง เขาถ้าพูดตามหน้าเสือแล้ว เราดีกว่าเยอะ ขนาดก็ดีกว่า รูปเกมแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ดีกว่าแต่ว่าเราแพ้
จังหวะนะแค่จังหวะเดียว
ครับก็แต่ว่าก็ สัญญาว่าแมตช์หน้าจะทำให้ดีแล้วก็จะเอาแต้มกลับบ้านให้ได้ครับแล้วก็ตามเชียร์ด้วยแล้วกันครับ
เดชาก็ได้บอกแล้วนะคะว่าแมตช์หน้าจะเอา3แต้มมาให้ชาวสุพรรณให้ได้ชาวสุพรรณก็อย่าลืมเชียร์และอย่าลืมให้กำลังใจกับพวกเราสุพรรณบุรี FC ด้วยนะคะ
ครับนักฟุตบอลเต็มที่นะฮะ90 นาทีแฟนบอลต้องช่วยกันเต็มที่ด้วยนะครับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะผมอยู่กับจักริดนะครับจักริดเป็นไงครับลูกเกมวันนี้
ก็จริงๆแล้วเรามีโอกาสมากกว่าแต่ว่าเรา
ครับ
สร้างโอกาสได้เยอะ แต่ว่าต้องชมว่าผู้รักษาประตูเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ
กี่เข้าวันนี้
ครับก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีจริงๆแต่เกมรับของเขาก็น่าเสียดายครับ
ครับผม ครับ
เราชนะไม่ได้
น่าจะ
ค่ะแล้ววันนี้จากเกตอยากจะมีอะไรฝากถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีที่วันนี้มาเชียร์กันเยอะมากๆเลยคะ
ก็อย่างแรกเลยขอโทษก่อนนะฮะว่าพวกผมทำให้ชาวสุพรรณบุรีมีความสุขไม่ได้ในวันนี้ แต่ว่า หลังจากนี้ก็คงต้องกลับไปทำงานหนักมากกว่าเดิม เพื่อที่จะเอา3แต้มแล้วก็ความสุขของคนสุพรรณบุรีกลับคืนมาให้ได้ครับ
ใช่ครับครับผม
วันนี้นะคะจากกิจก็ได้พูดหลังเกมไปแล้วค่ะว่าจะนำความสุขของเราชาวสุพรรณบุรีกลับมาให้ได้เหมือนเดิมนะคะยังไงพวกเราก็อย่าลืมเชียร์สุพรรณบุรี FC ของเราต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
นักฟุตบอลทุกคนขอโทษเราคุณยกโทษให้ไหมถ้าคุณเป็นคนสุพรรณผมคิดว่าทุกคนต้องยกโทษให้เขาแน่แล้วเรามาร่วมเชียร์ทีมสุพรรณบุรี FC กันนะครับขอบคุณจากกิจครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับดาราประจำทีมฮะ ศิริศักดิ์การนูนั่นเอง เป็นยังไงลูกเกมวันนี้
ก็สำหรับผมก็คิดว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ แต่ว่าจังหวะ คือพวกน้องคือฟุตบอลคือเนี่ยแบบเราทำเขาไม่ได้ แล้วเขาก็คือเขาก็ดูจากเกมคือเขามีโอกาสแค่2ลูก คือเขาก็ทำได้ครับจังหวะเขาคือนี่แหละฟุตบอลครับ
จังหวะเนาะ ครับ
คือก็ง่าย ๆ คือคิดว่าแพ้ ให้เคยชนะให้เป็นครับผม
โอเคนี่แหละสำคัญเลย
ครับผมครับผม
แล้ววันนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างไหมคะ
ก็ ฝั่งแฟนบอลคือเรา ก็ให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนอยากมาเชียร์คือสำคัญคือ3แต้มแต่ว่าบางครั้งคือบอกคือทุกคนก็ทำเต็มที่อ่ะคือไม่มีนักบอลคนไหนที่ว่าเล่นทุกเกมคือไม่อยากได้3แต้มกลับบ้านและฝากแฟนบอลครับคือก็ฝากกันคือเชียร์กันต่อไปทุกๆแมตช์ครับเพราะว่าตามทะเบียนเลือดสุพรรณไม่ทิ้งกันครับผม
ครับผมนี่ฮะ
ค่ะบอกแล้วนะคะเลือดสุพรรณไม่ทิ้งกันยังไงเราก็อย่าลืม ต้องมาเชียร์นะคะสุพรรณบุรี FC ของเราค่ะ
ใช่ครับครับผม
ใช่ครับ ทุกเสียงนะครับทุกการเชียร์นะครับเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับทีมสุพรรณบุรี FC นะครับมาเชียร์กันเยอะนะครับขอบคุณ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับปากการหลังนะฮะซึ่งมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงชั่วโมงบินสูงกับปักสมัครราชครับเป็นไงครับสำหรับเกมนี้ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็ ค่อนข้างจะผิดหวังครับ เพราะว่าเราได้ชนะในบ้าน เป็นอะไรที่คาดหวังไว้สูงครับก็ รู้สึกเสียดายครับแต่ก็ มันพูดยากมันเป็นเกมกีฬาครับมีแพ้มีชนะก็
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าอยากชนะอยากชนะอยู่แล้วไม่อยากแพ้บรรยากาศไม่ดีใช่ครับรู้สึกผิดหวังมากครับผม
แล้วอยากมีอะไรที่อยากจะฝากถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างไหมคะ
ก็ขอขอบคุณครับแฟนบอลสุพรรณที่เข้ามาช่วยเชียร์ครับรู้สึกดีมากครับที่ว่า มีแฟนบอลมาช่วยเชียร์ครับ
แฟนบอลนะคะก็ถือเป็นกำลังใจหนึ่งนะคะสำหรับนักฟุตบอลนะคะที่จะให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งผู้เล่นที่ทุ่มเทมากที่สุดสำหรับเกมวันนี้นะฮะบีรามเป็นยังไงครับสำหรับเกมวันนี้
ก็ในเกมนี้คิดว่าพวกเราเต็มที่บัตรมันวันนี้มันดวงก็ไม่อยู่นะ บัตรสิ่งที่ผมต้องฝากพวกแฟนคลับแฟนคลับต้อง ทุกนัดต้องให้กำลังใจแล้วก็สมันตาเห็นหน้าแฟนคลับก็พวกเราก็มีแรงเล่นแล้วก็มีแรงทุ่มเทครับ
เนี่ยแหละครับ
แล้ววันนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลที่มาเชียร์เราในวันนี้บ้างคะ
อยากบอกแฟนคลับว่ามันไม่ต้องเสียใจอ่ะมันก็ อย่างน้อยก็มันพวกเราก็มันเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็มันโอกาสหน้าก็มันจะได้พร้อมแล้วก็เอา3 แต้มกลับบ้านครับ ครับผม
ตอนนี้ทุกคนก็พูดแล้วนะคะว่าจะเอา3แต้มกลับคืนมาให้ได้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะคะ
นักฟุตบอลมุ่งมั่นนะครับสำหรับคุณนะฮะกองเชียร์เรามาร่วมสร้างกำลังใจแล้วมุ่งมั่นเชียร์สุพรรณบุรีกันต่อไปนะครับขอบคุณครับบิลาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะผมอยู่กับเจ้าต้นนะฮะเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
เกมวันนี้
ก็เสียดายครับเสียดายลูกเกมเราบุกมากกว่าแล้วก็ ต้องชมประตูทีมพัทยาครับวันนี้
หลุดจริงๆผีเข้ามาก
ดวงเขา ใช่ใช่ใช่ครับแต่เสียดายมากวันนี้
ครับผม
โอกาสเราเยอะ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีบ้างไหมคะ
อ๋อ ขอฝาก กองเชียร์สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราทำเต็มที่แล้วครับแล้วก็ อย่าเพิ่งผิดหวังครับเราเหลืออีกหลายแมตช์หลายเกม สุพรรณบุรีของเราจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ครับผม
วันนี้นักเตะของเราก็ยืนยันแล้วค่ะ ว่าจะไม่ทำให้แฟนบอลชาวสุพรรณบุรีผิดหวัง เราก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะคะ
ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสุพรรณบุรี FC ตามเชียร์ติดตามร่วมเชียร์ทีมฟุตบอลสุพรรณบุรี FC ให้เข้าไปคว้าถึงแชมป์ไทยลีกนะครับขอบคุณต้นมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จะมีน้ำตา ร่าเริงและขมขื่นเราจะยืนอยู่เคียงข้างกัน ไปด้วยกันให้มันสุดราวฟ้าไกลจะสุขจะทุกข์
ค่ะสำหรับเกมในวันนี้นะคะ เราจะไม่จบตามเกมแน่นอนค่ะ ยังไงเราก็จะสู้ต่อไปนะคะ พวกเรานะคะ ชาวสุพรรณบุรี FC ค่ะ ต้องมาเชียร์ต้องมาให้กำลังใจสำหรับนักฟุตบอลนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะไม่สามารถคว้า 3 แต้มมาให้กับพวกเราได้ แต่เชื่อค่ะ เดี๋ยวแมตช์หน้า 3 แต้มต้องมาอยู่ในมือเราแน่นอนใช่ไหมคะพี่ต่าย
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะครับนักฟุตบอล 11 คนนะฮะจะชนะเขาไม่ได้ถ้าไม่มีนักฟุตบอลคนที่ 12 อย่างพวกคุณ
ใช่แล้วค่ะ
สุพรรณบุรี FC ต้องการแฟนคลับอย่างพวกคุณแฟนพันธุ์แท้มาร่วมเชียร์มาร่วมให้กำลังใจทีมสุพรรณบุรี FC ครับขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ
บบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ผมต่ายน้ำเชียร์ลาก่อนนะฮะแล้ว
ครูฝ้ายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค ผมไม่ได้พูดไทยเลยนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จากที่พี่ต่ายนะคะ มอบหมายหน้าที่ให้กับครูฝ้ายนะคะทำหน้าที่สัมภาษณ์นักฟุตบอลนะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็อยู่กับมิก้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูนะคะว่าให้คำตอบสำหรับวันนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร What do you think about this match, Mika?
Disappointed. We thought we were going to get 3 points from today's game. We were confident, but in the end, if we don't score, then there's always a chance for the team to score and win the game. So it's disappointing, but we move on and we try again for the next game.
Okay, please tell something for Suphanburi fan club.
One of the best fans in Thailand. The last 3-4 games to play at home, we haven't had less than 10 to 15,000. So they're the best. So we're sorry we couldn't give you 3 points today, but hopefully, the next few games, next game at home, we try to get 3 points until the end of the season.
Okay, thank you very much, Mika. ค่ะ ก็สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะสำหรับนักฟุตบอลคนเก่งของเราค่ะ เดี๋ยวกลับไปพบกับพี่ต่ายกันต่อนะคะ สวัสดี
เยอะหน่อยนะฮะ จริงเหรอ
จะยิ้มจะมีน้ำตา ร่าเริงและคมคืน เราจะยืนอยู่เคียงข้างกัน ไปด้วยกันให้มันสุดลาฟ้าไกล จะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง